นะครับ วันนี้เรามาเปิด พอดีผมไปจองพระไว้นะครับ นานแล้วนะครับ นานแล้ว เพิ่งปลุกเสกเสร็จนะครับ เป็นรุ่นบรรจุหัวใจนะครับ ของหลวงพ่อพัด ปุญญกาโมนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสร้างตรงกับวันเกิดของหลวงปู่นะครับ เป็นวันที่บรรจุหัวใจเข้าองค์รูปเหมือนองค์ใหญ่นะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผมได้เนื้ออะไรนะครับ อันนี้เป็นรายการจองนะครับ ราคาจองก็อยู่หลักร้อยนะครับ ตอนนั้น แต่ตอนนี้บวกเพิ่มกันเยอะครับ บวกเพิ่มกันเยอะว่ารุ่นนี้สร้างน้อยครับ สร้างแค่ 100 กว่าลังนะครับ เป็นเหรียญ เป็นรุ่นเหรียญคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมได้รุ่นไหนครับ เราแกะกล่องกันนะครับ โอ้โห ได้เป็นน้ำมนต์นะครับ น้ำมนต์น้ำทิพย์นะครับ หนึ่งขวดนะครับ เป็นน้ำทิพย์บุญญาบารมีครับ เป็นน้ำทิพย์ในพิธีนะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นน้ำทิพย์ในพิธีนะครับ เป็นมีบทกรวดน้ำให้ด้วย เป็นน้ำมนต์หลวงพ่อพัดนะครับ เป็นน้ำมนต์หลวงพ่อพัด ดื่มได้ครับ สามารถประกอบพิธีทางพุทธศาสนาได้ อ๋อ เป็นน้ำมนต์ในพิธีครับ ทีนี้ เป็นน้ำในพิธีนะครับ ซึ่งจะได้เฉพาะที่เราไปจองไว้นะครับ เราไปจองนะครับ อันนี้คือได้มา คือเราไปจองนะครับ ในการจองไว้นะครับ เป็นพระจองนะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่เปิดลุ้นหน้าไลฟ์หรือว่าในกลุ่มไม่น่าจะมีให้นะครับ นี่เราก็จะเก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อเอาไว้รด เอาไว้พรมรถ เอาไว้พรมเด็กนะครับ จะเก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับ จะไม่แกะนะครับ เก็บไปเลย ครับ นี่คือที่เรารอคอยนะครับ นะครับ ที่เรารอคอยนะครับ ที่เรารอคอยนะครับ เรามาแกะดูลุ้นกันนะครับ ที่เรารอคอยนะครับ เป็นเหรียญรุ่น ได้เป็นรุ่นแรกครับ ได้รุ่นเดียวเลยนะครับ เป็นทีมงานของพี่เอ พุทธศิลป์นะครับ การันตี การันตีของนะครับ เป็นถุงของนะครับ นี่ครับ ชื่อผมเองนะครับ จองไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นครับว่าได้อะไรกันมาครับ นี่ครับ พอนี่ครับผมแกะซีลออกแล้วนะครับ ลืมถ่ายตอนที่มันห่อซีลมันนะครับ อันนี้คือผมแกะซีลออกแล้วนะครับ ได้เป็นกล่องประมาณนี้นะครับ เป็นกล่องประมาณนี้ กล่องประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เป็นเหรียญบรรจุหัวใจนะครับ เหรียญเสมาบรรจุหัวใจ เหรียญ100 ปี บรรจุหัวใจนะครับหลวงพ่อพัดปุญญกาโม วัดห้วยด้วนนะครับ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นะครับ เรามาดูข้างในนะครับว่าเป็นเนื้ออะไร ป๊าบ ป๊าบ ครับดูครับ ป๊าบ ป๊าบ โอ้โห เป็นเหรียญทองแดง เป็นทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงมันปู โอ้ สวยๆ เลยครับ ทองแดงมันปูนะครับ สวยๆ ครับ สวยๆ เลย เป็นเหรียญทองแดงมันปูครับ นี่นะครับ ทองแดงมันปูนะครับ มีสองเหรียญนะครับ นี่ ในหนึ่งกล่องจะมีสองเหรียญนะครับ ซึ่งจะมาคู่กันนะครับ เป็นมีเสมาและรูปไข่นะครับ